ตะกี้ <laughs> ก็ตำบักหุ่งแซ่บคัก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องมาสุขุสุขคนจากทางฝั่งไทยฝั่งลาวและกระทั่งต่างประเทศมากค่ะพี่น้องคะวันนี้พามากิน ไก่กรอบกรอบพี่น้อง ไก่อะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรไก่ทอดกรอบ
ไก่เกาหลี
ไก่เกาหลีทอดกรอบ
ไก่ทอดเกาหลี
ไก่ทอดเกาหลี กินกับตำบักหุ่งนะพี่น้องด้วยกับแซลมอนนะคะคุณผู้ชมค่ะ กินเลยได้นี่ว่าได้ถามว่าได้ลี่ล่าไผเลยเนี่ยหิว อืม เอาไม่ปีก อืม ไก่ยังไม่กรอบแล้วกรอบไหม
ก็
ลองถ่ายแม่ไปเช็คจมูก คนใส่ซอสใช่ไหมวะหวานหวานเนาะ
เพื่อนสถานี น้ำเพิ่ม
อืม กินมาเป็นปีเป็นชาติแล้ว เพิ่งรู้ว่าเขาใส่น้ำผึ้ง <laughs> มันจะว่าเขาใส่ซอสที่ยังพวกซอสน้ำจิ้มไก่บ้านเฮาไหม คนกำปงแบบนี้คือพี่น้องไม่เคยกิน เคยกินแต่ปิ้งไก่ อันรสควนหอยๆไม้ละสองบาท <laughs> ตะกี้ ก็ตำบักหุ่งแซ่บคัก
ทำไม
อืม อืม
ทำไม
อะไร
ตกดิ
คนจะตกใส่ข้าว เดี๋ยวที่เอาไก่อีกไหมคะ มาเอาเลย ท้องเล็กน้อยก็ไม่มีพี่น้องเขากินละ เขาหิวเลยเขากินก่อน อืมอยากได้คนจะพังแล้ว
ฮะ
อืม
ดูข้างนอกเขาสวยไหมดิ
คนแก่แล้ว ยานนอน
นี่นอนหน่อย
ไม่มี อืม เอาออกไหมมาเอาเลย
เอาขายออกบ่
กินได้หมดไหม หมดแหละ
ไม่
ใช่ไหม ไม่หมดไหมก็ไม่ใช่เยอะมาก
ตัวมัน
คนมัน
ใช่ไหม
ไม่
ไม่มันไหม
มันนิดเดียว ก็ไม่ใช่มันเยอะ ตอนแรกก็เป็นคือสิกินว่าสิเมิดแต่พี่น้อง <laughs> มันนี่ก็เริ่มอิ่ม <laughs> ไม่กินผักเลยเหรอ
นี่
อืม อืม ใบน่ารักมากเลยผัก <laughs> นิดเดียวเองอะ มาหยิบให้ อย่าน้ำตำบักหุ่งนี่พี่น้องไอ้แมวเบิ้งกัน ไม่ต้องกลัวหรอกกินนิดเดียวมันก็ไม่เป็นไร ปลาร้าเขาก็ต้มสุกแล้ว ปลาร้าน่ะ เขาก็ไปผ่านพัชไลซ์อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วต้มสุก ผ่านกรรมวิธีต่างๆแล้วไม่ต้องกลัว อืมเป็นหวีมา เอาขึ้นเก้าๆเลยป่ะ สิหมอบกินอย่างกระโดดกระเดีย <laughs> สบายค่ะเอาเขาเอามือมาเทิงแล้วก็แบบ โอ้ย ค่ะ สบายเกินไปแล้ว กินนะ โยนนิดหน่อยไม่เป็นไรป้าออกก็ จะนั่งกินบักแตงกันทั้งหนึ่ง
อีกกี่ชิ้นแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าเหรอ อันนี้คืออะไร หกชิ้นอะ โหหกชิ้นกับอิ่มค่ะพี่น้องมันไกลอะชิ้นบักใหญ่อะ นี่อีกชิ้นหนึ่งอะ นั่งรอเนี่ย จะไปเช็คว่าคลิปวิดีโอลงเสร็จหรือยัง อิ่ม มากเลย เธออิ่มไหม ถ้ากินหนึ่งชิ้นสองชิ้นกับข้าวนี่อร่อยมากเลยร้อนๆแต่พอกินเยอะขนาดนี้มันอิ่มใช่ไหมแล้วมันก็เป็น
อืม
<laughs> กินไม่ไหวแล้ว
กินเนี้ย
ฮะ ก็มีแป้ง
ไม่ใช่
อะไร
อันนี้เหมือนกัน กินหลายครั้งแล้ว
อ๋อ กินบ่อยแล้วไอ้แม่บอกว่ากินดูแล้วมันเลยเป็นเบื่อประมาณนี้นะ
อืม
อุ๊ย ไก่ยังไม่ตายแมว เอาอีกไหม อิ่มใช่ไหม
เออ
อิ่มพี่น้องยังอยู่สามชิ้นไก่ สิไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจพี่น้องแล้วสิไปแล้วขอบคุณค่ะขอ
เหมือนครับ
ฝากแฟนเพจ Facebook Wern Woei Family นั่นอีกหนึ่งช่องทางฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์น้ำนี้ด้วยค่ะขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆถูกหวยรางวัลที่หนึ่งหมดสุขุสุขคนค่ะไปแล้วฝากกันไปคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ
ที่ช่วยมา ที่ช่วยมาให้
ลืม ทิชชู่